เวลาขุดมันจังมันจะคักครับมันจังอันแบบว่า
โอ้ยเฮ็ดให้อย่างดีอีหลีเนาะ
ครับ
อืมเนาะภูมิใจหลาย
<laughs>
<laughs> หนูน่ะภูมิใจได้ มีคนเฮ็ดให้นะ
ครับ บ่เป็นหยังครับมาดาม
เออภูมิใจอยู่บ่
ครับ
เฮ้ย <laughs> ภูมิใจนี่เฮ็ดให้กันว่าซั่น เพิ่นน่ะเพิ่นเหลาแบบ สวยมากเลยอะค่ะ
เอาแบบอันนั้นโลดครับ
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งไม้ไม้มันแก่ครับไม้แก่มันคักเด้ครับไม้แก่
เออไม่แก่คัก
ครับถ้าไม้อ่อนมันบ่คักไม้อ่อนครับ
อืม แม่นอยู่ทำไมอ่อนมันก็แตกเร็วตัวมันก็หักเร็วเนาะ
ครับ
มันก็ผุ
มอดก็บ่กินครับไม้แก่เด้ครับแล้ว
บ่
บ่กินครับ
ใส่น้ำมันนี่บ่หมายถึงอิหยังเฮ็ดเฮ็ดของอ้ายแบบคือเงาแท้
อันนั้นมันเป็นไม้จักไม้หยังผมบ่รู้คือกันที่ว่าผมซื้อมาแปดสิบบาทครับ
อ๋อ เออแปดสิบบาท บ่เสียเงินดอกหนูนะ
มันมันมันเหลืออันเดียวแค่นั้นมันยังอันเดียวนี่เขาบ่ซื้อไปมันขดครับผมผมก็เลยไปเห็นอันเดียวก็เลยซื้อเอาซะ
เอ อ เอาคดก็อย่ามันเนาะ
ครับ
อืม ของคด
ครับ
นี่แหละตัวสุดท้ายเขาว่า
มันบ่งามเขาเหลือเหลือเลือกเขาครับ
เหลือเลือก
ว่านะเขาบ่เอาผมก็เลยไปเห็นเขาจะไปซื้อร้านอื่นผัดจั่งใดผมเลยซื้อเอาซะ แปดสิบบาทครับ
อืมร้านกุสุมานเฮานี่ปะอ้าย
ครับ
ก็สิแล้วแล้วนะคะ
ครับ
จะได้ลำลำจอบงามๆแล้วนะคะบัดนี้ ลำจกค่ะ เบ้ย เงาขนาดเลย
ครับ
ปาดบ่มีเสียนเลยแหม
บ่มีเลยครับ
พระเจ้าคือเฮ็ดดีแท้
อ้าวก็บ่มีเสียนก็มีเสียนเหมือนกันนั่นแหละครับมันก็
อือ โอ้หนูบ่เคยผู้ใดเฮ็ดงามปานนี้
มันสิถือ มันสิถือมือเจ้าของนะครับ
เออเนาะโอเคโอเค
ครับ
วันนี้นะคะไอศักก็สิเฮ็ดอันเขาเอิ้นหยังก็ไอศัก
อัน ด้ามจอบครับ
ด้ามจอบบ่โอ้โหเอิ้นบ่ถูก
ครับ
เพิ่นสิเฮ็ดด้ามจอบให้มาดามเมืองโพนะคะ คือด้ามจอบมาดามมันมันหักค่ะทุกคน ไอศักก็เลยอาสาสิเฮ็ดให้นะคะ
อันนี้อันนี้มามาดามก็จะไปอยู่ด้วยครับนี่
เออ เอาไว้นั่นแหละค่ะเดี๋ยวหนูเก็บไปเพราะว่าหนูต้องใช้เอาเอาเอาไว้ใช้ตัก
เพราะว่าอันคือมันเหลือเท่เท่เท่ก็ได้ครับ
ค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดด้ามจอบให้ซะละจอบหนูไปใส่ บ่แม่นทิ่มแล้วบ่
บ่แล้วผมเก็บไว้อย่างดีในกระสอบครับ
จบเจือได
ผมบ่ทิ่มได้ครับมาดาม
ทิ่มได้เครียดได้
บ่แม่นดอกครับ
<laughs> เอ้ยเด้อ
เดี๋ยวหาทางตักให้มาดามครับ
เดี๋ยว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 มาดามเก็บกระเป๋าก่อน อะไรคะลูก ยุงหลายนะคะ มานะ น้องมาน้องมา ไปอย่าบ้า เบิ่งไอ้ซักเพิ่นเฮ็ดให้นะคะ เพิ่นสิหาตัวแก่ๆแม่นบ่อ้าย
เอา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 ไม้แห้งบ่ครับมาดาม แต่ว่ามันมันมันแห้งอยู่แต่ว่ามันมัน มันแก่ครับ
แล้วแต่ไอ้สาเข็นดีด้วยหนูบ่จักเด้ ตัวใดก็ได้
อันนี้
เออถ้ามันดีก็เอาโลด
แต่ว่าเอาเอาเอาซ้ำนี่บ่ครับหรือเอายาวกว่านี้ครับ
ประมาณนั่นแหละอ้าย
ครับเดี๋ยวผมตัด
หนูก็บ่จักคือกัน
แต่ของผมผมมักยาวเด้ครับดำ
บ่
ผมเอาแบบเรื่องเชิงเกือบพี่
พอบ่
ผมเอา
บ่โอ้ยยาวโพด
เกือบเกือบสองว่า
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาใส่ไป ใส่ก็เนี่ย ถ้าไม่ดิบไม่ดิบก็ได้อยู่แต่ว่ามันของมันไม่อ่อน
อืม บ่เอาตัวใดก็ได้
โอ้นี่นี่นี่แก้ตัวนี้ครับแก้นี่
โอเคค่ะ
แก้ตัวนี้
เลื่อยบ่มีนะ
โมมี่ครับ
มีขวานเลย
ครับควรเลย
โอเคค่ะ ให้กำลังใจยุ่งเด้ออ้าย
ยุ่งนะครับ
เฮ็ดจอบให้ เอ้ยยุ่ง
ยุ่งหลายครับมาดาม
แม่น โอ้โห สุดยอดเลยฝีมือฟัน
เรียบร้อย
โอ้ มันน่ายุ่งนะคะ ยุงนะคะนี่
ยุ่งหลายครับ
โอ้โห เราไม่ใช่คนดี แต่เราก็ไม่อยากฆ่าเอ้ยนี่ไงนี่ยุงหลาย กัดเจ้าเด้อไอ้สาก
ผมก็กัดอยู่แล้ว
มันกัดอยู่แล้ว <laughs> ให้กำลังใจยืนให้กันลำไยเอาเนาะ
เดี๋ยวเหลาเหลาเอาอะไรครับ
บ้าอ๋อเราเอา มักแต่ว่าบ้านเพื่อนมีไม้ไผ่หลาย ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาโลด
โอ้ย
แม่นบ่บ่แม่นแล้วเนาะ <laughs>
โอ้ย
แม่นบ่
เสียเบิดครับ
เป็นหยัง
โอ้ได้ได้อยู่นะครับ
เอ้ยตรงนั้นมันได้อยู่ไอ้
ได้อยู่ครับตัวนี้ก็ได้
แม่นได้อยู่มัน
ได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกครับ
อืม นึกว่าผู้ใดสิเอาก็ได้
หมด
เอาไว้ให้หยังหลายแท้
อะไรครับ
ไม้ไผ่เนี่ย
ผมจะเฮ็ดหัวอยู่เลยครับมาดาม
อ๋อไว้ทำรั้ว
ครับ ตะกี้ทั้งหลายกูนี่ครับอย่างไรครับ
อ๋อบ่ไอ้ตัดบ่
ครับ นี่เด้ครับดามมัน
อืม ใส่กะละมังไหมคือบ่ใส่อีกเทื่อ
โอ้ตัวนี้ ยังยังครับ
เอาไว้บูชาบ่
โอ้ตัวนี้ก็ยัง บ่อยู่เพื่อน เออตัวนี้ก็ได้นะครับมันหมูมัน
ได้ได้ได้
หมูมันนั่น
แล้วเอาแหละ
สั้นๆครับ
อีหยังอ่ะเอาซื้อหยังมาให้ก็คือเอาไว้บูชาเบิดเนี่ย
บ่เดี๋ยวผมก็ใส่ครับมาดามใจเย็นครับ
อู้ ยยามใดเด้เครียดเด้
ผมจะเกลียดเอามาดาม
เครียดเด้บาดนี้เด้เครียดแล้วบ่เห็นหน้ากันเด้
เดี๋ยวผมใส่ครับ
บ่นะ <laughs> ไม่กำลังใจไอ้สัก
ครับ
<laughs>
ไปครับมาดามวันนี้ยุ่งหลายครับพี่ครับ
ไป เนาะ
ครับยุ่งหลาย
ยุงกัดไอ้ซักนะบ่ได้กัดหนูดอกหนูใส่ขายาว
โอ้หลายดีครับยุ่งครับ มัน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 อึดครับมาดามมันมันว่ามันนั่น
อืม
น่ะมันมันมีหลาย
แม่นอยู่ เฮ็ดลำจอบให้มาดามเมืองโพ ส่วนเราก็มักทำสวนทำไร่นาคือกัน เดี๋ยวไอ้ซักดำหน้าก็ไปดำพ่อมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอาผ้าก่อนนะครับไป
ค่ะ
ผ้ามันเราให้มาดามครับ
เราอยู่ใส่เทิงเฮือนพุ่นบ่
ผมว่าเราข้างล่างเลยครับ
นึกว่าเราอยู่เทิงเฮือนปะโถปะ ลี่เรา <laughs> ลี่เรา
นี่หลาย
เบิ่งเด้อมีดเพิ่นสิเก็บไว้ใส่สงสัยเพิ่นสิเก็บไว้อยู่ห้องนอนพุ่นเด้
อันนี้ครับ
ฮะ
การฟังที่เราครับมาดาม
เบิ่งกะละมังซื้อให้น่ะเบิ่งดู ป๊าดยังอยู่ที่เก่า
ที่เก่าครับ
ทักได้ผู้บ่าวโสดเนี่ยเด้อ นี่ อันน้ำซาวข้าวเนี่ยเพิ่นเอาไว้ <laughs> เพิ่นเอาไว้หยังก็
สะสะผมครับ
สาผม <laughs> สาผมใส่ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ ป้าดตัวผู้บ่าวข่อย คือสิคักแต่เนาะ อืม
เด็กกระติกมาดามผมก็ใส่น้ำแข็งเนี่ยผมจะเย็น
เพิ่นน่ะ กระติก ใส่เติบข้าวหนูเอาไว้ให้น่ะ
อะไรครับ
เติบข้าวหนูเอาให้ไปใส่
ที่เขาหุ้นอยู่ในเหือน
ป้าดค้างไว้นี่ห้องนอนผู้
โอ้โหอยู่นี่ครับ
ป้าดโธ่เอาไว้อย่างดี
ครับ
คือเอาไว้อันหิ้งพระพุ่นแหละพุ่นน่ะ
ผมง่วงเอาบอกครับมาดาม
ผู้บ่าวโสด บ่ค่ะหลายอยู่อยู่บ้าน ตำส้มตำกินเองได้เนาะ
ครับตำกินเองเลยครับ
เออกินเอง พุ่นน่ะ ผู้บ่าวโสดจ้ะพี่น้องไปเฮาไปเฮ็ดลำก็ อยู่กับไอ้ศักดิ์ไม่ต้องห่วงปลอดภัยนะคะมาดามโพ ส่วนไอ้ศักดิ์จะไม่ปลอดภัยนะคะ <laughs> ไอ้ศักดิ์ที่เสียชื่อเสียงยอดมาดามเมืองโพนะคะ
โอ้โหไม่หรอกครับ
บ่แม่นบ่
ที่ธรรมดาไม่เสียเองครับ
โอ้โห
เสียชื่อเสียงเลยครับ
อืมเนาะ มีผู้สาวบุกมาถึงบ้านบ่ซาน ล่าสุดไอ้ศักดิ์นั่งร้องไห้ <laughs> เออบ่คักบ่
ล่ำแก่ครับโอ้แดงหุ่นบัด แก่ครับครับ
พอดีเนาะ
พอดีครับ
อืม น่าไม่เฮ็ดตรงอันนี้ก็ได้ตัวมันบ่แดดอ้าย
อันไหนครับ
เนี่ยตรงสแนนนี่
เดี๋ยวเราเราตัวนี้ออกก่อนครับอันที่ว่ามงตามันนี่ครับ
อ๋อคือสิหนักแฮงเนาะ
นักได้ครับ
ลำลำบักใหญ่น่ะพอดีมือ
แต่ถ้าหมกแต่หมกจกมาดามมันมัน
มันน้อยบ่อ้าย
มันหน่อยครับ
เอาเฮ็ดจั่งใดอันใส่ลำใหญ่บัดนี้
แต่แต่ว่าตรงตรงเหลาออกหลายๆครับผม
โอ้เหรอ
ครับ
ป๊าดอย่างยาวเลย ทั้งยาวทั้งใหญ่บัดนี้ มันสิยกได้บ่
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าหึงไปมันมันมันหึงหึงไปมันอันนี้มันก็สิเบาขึ้นกว่าเก่าอันนี้มันยังดิบอยู่มันก็เลย
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม ให้กำลังใจ จะยืนข้างๆเธอเพื่อให้กำลังใจ แบบขมักเขม้นมากเลยอะเราโอ้เขาเราเขาอันเอาผ้าซักขึ้นเครื่องๆจังซี่บ่
เดี๋ยวผม มันก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ถนัด
บ่ แล้วหนูได้ฟันหนูเลยเด้จึบๆๆเพิ่นก็มันก็แว่ง
ก็ได้ครับบัดนี้ตั้งเอาลงใต้ก็ได้ครับ
อืมโอ้จังซี่เนาะ
ครับ มันหมดเราผมบ่ได้เวลาบัดเวลาขุดเวลาหยังยันมัน ยังมันหะมือนะครับ
อ๋อค่ะมันบาดมือเนาะ
มันสิบาดมือ ครับ มันต้องเหลาเกลี้ยงๆแบบนี้
เมื่อยซักเฮ็ด I love you ก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ด I love you จังซี่ยากได้ตัว
บ่ได้ครับ
บ่แม่นบ่ได้ล่ะเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเพิ่นย้านเฮาเห็น
บ่ได้ครับมันบ่ได้ครับ
เบิ่งหนูแหน่ซะเบิ่งมือหนูแหน่บ่นะ หมายความว่าจังไดน้อ <laughs> เอามาจก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอามึงจกกันก่อนนะครับบัดนี้
หยอกลาว
ยกขึ้นมาดามไว้นี่อย่างดีครับ
ป๊าดใส่กระสอบไว้อย่างดีพุ่นน่ะ
บ่สุบ่ใส่บ่ได้ครับอย่างนี้เด้
ป้าบ่ป๊าดใส่กระสอบไว้อย่างดี พุ่นน่ะ
จกจกน้อยของมาดามนี่ครับ
บ่
ครับจกน้อย
ใหญ่โพดบ่ยกบ่ไหว มันหักมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่า บ่ได้เฮ็ดลำใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาของมาเหลาอีกทีครับมัน
บ่แห้งเด้บัดนี้
ครับ
เสียเวลาไอ้ซักเลยว่ะ
มันเป็นหยังครับมาดาม ผมก็บ่ได้
มีจ่ายค่าตัวไหมอ่ะ
<laughs>
มีจ่ายค่าตัวไหมค่าเสียเวลา
บ่
<laughs> ก็ดีแล้ว
ไม่แก่บ่ต้องห่วงครับมาดามคันเฮ็ดนี่หั่นบ่มีหัก
อื ม นะ
แน่ก็บ่หักครับ
แล้ว นั่งให้กำลังใจ ยืนให้กำลังใจว่าซ่าน
อันนี้มันออกมาเลยครับเนี่ย
อืม
มันแก่ครับแต่ทำไมมันมันแดงมันหู้นะอันที่ว่าเนี่ย
อืมอืม นั่งกัด
ยุ่งหลายนะครับมาดาม
อืม ให้กำลังใจเรา
นี่ครับ โอ้มันขัดได้นี่
ค่ะบ่
ขัดครับแก่
อู้
อันนี้มันต้องมันต้องเล้าไปเรื่อยครับ
อย่างบิ๊กบิ๊กอ่ะ
ครับมันต้องเล้าไปเรื่อย
มีคมบ่ล่ะ บ่แม่นหมดมือแล้วเราไปเรามา
คมนะครับ โบแล้วครับ
เออ
ขนาดขนาดผมผมบริบริผลได้ครับนี่
อ๋อ
แต่ว่ามันอันนี้ผมซื้อประมาณ
จักร้อย
เกือบสองร้อยครับตัวนี้
บ่เกือบสองร้อยแต่ว่ามันคมแม่นบ่
คมครับแสดงว่าเล็กแหนบ
ฮะ
เล็กแหนบครับ
อ๋อ
นี่ที่เขาเฮ็ดผ้าเนี่ยเล็กแหนบ
ตัวของหนูนั่นมันตู้แหม
ถ้า
ฝนแล้วฝนอีกก็ตู้แหม
ของมาดามมัน ได้อยู่ครับผมว่า
ได้ใส่ตู้เอา บัดมีดหนูตัวคักๆอีหลีหายจ้อยจักผู้ใดลัก
เอาไว้ใช่ครับ
เอาไว้อยู่เฮือนนั่นล่ะ
บ่เหี้ยครับบ่มีคนเข้าผมว่าเรือนมาดาม
มันก็สิมีหั่นล่ะ ผงซักฟอกหนูยังหายเนาะ
นอกจาก คนคนเคยออกเคยเข้าอยู่หั่นครับแบบว่า
เมื่อนั้นก็คือหนูกำลังสิซักผ้าแม่นบ่
ครับ
ซักผ้าถุงเท้าข้างนอก
ครับ
บัดนี้หา หา หาผงซักฟอกที่หนูเอาไว้ในกล่องอ่ะ
ครับ
ไม่มี
คนเคย
ปกติหนูเอาไว้ตรงนั้นตลอดหาย
ผมว่าคนในครับ
โอ้เอาก็บอกกันแหน่กันก็บ่มีผงซักผ้าใส่มันน่ะนะ
<laughs>
ลักของเฮาจนเบิดแหมแบ่งเอาก็บ่เอาแหมเอาไปเป็นกระปุกเลย
โอ้
ก็เลยว่าอ้าวผู้ใดมาลักของข่อยเด้บาดนี้
คนในอะครับเป็นเป็นไปได้
เออ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกคนคนนอก คนในหมายถึงว่าคนเคยเข้าไป
อืม
เคยไปเคยมานะเข้าไปหั่นครับมาดาม
บ่จักคือกันหนูก็บ่รู้คือกันไผมาเอา
แต่ว่า
จนว่าหนูบ่ได้หวงของหยังดอกแต่ว่าเฮาสิใช้มันลำบาก
ถ้าเกิด ครับ
บัดนี้เราบ่มีใช้เด้อบัดนี้
ถ้าเกิด ครับถ้าเกิดผู้อื่นเนี่ยคนบ่เคยเข้าหั่นเขาบ่เข้าเดะครับ
แม่นเนาะ
ไปเข้าซุ่มสี่ซุ่มห้าก็ เขาแจ้งเขาว่าลักหั้นลักนี่ติดคุกผมว่า
อืม แม่นบ่บ่บ่คุ้มเด้เนาะ
ครับมันบ่คุ้มได้แบบนั้น เข้าเรือนผู้เข้าเรือนผู้อื่นน่ะนอกจากคนเคยเข้าเคยออกไปเคยมาน่ะเรือนมาดามดุๆอะครับ
บ่
แต่ก็บ่รู้ว่าไผ
อืม
ครับ <laughs>
ให้กำลังจะ
รายการแรกครับมาดามบักจกบัด
รายการมาดู
แจ๋วครับดามบักจก
โอ้ เอาไม่จัง
<laughs>
โอ้ ปอ
หนักหนักบ่ครับ
ปาดตัว
มันต้อง
ประมาณสองกิโลอ่ะ
มันต้องเหลาให้มันน้อยๆนะครับมาดามให้มัน
ปาดตัว คนประตัวน้อยๆหนึ่งบาทนี่
เดี๋ยวผมผมสิเหลาให้ให้น้อยๆครับ
โอ้เนาะ
ให้มันน้อยกว่านี้
อันนี้มันมันเวลาที่มาดามโมโคว่างก็คือเฮ็ดสวนนะคะเฮ็ดสวนแล้วก็ถางหญ้าประการแรกเนี่ยถางหญ้าไอ้ซักนี่บ่เหรอ
ครับ อันไหนครับ
บ่ให้ถางแม่นบ่นี่
หญ้านี่บ่ครับ
นี่หญ้าเจ้านี่นะ
อ่าเดี๋ยวผมถางเอาเองก็ได้ครับ
ฮะ โอ้ ถางเองให้บ่ให้ซอยอีกต่างหาก
<laughs> บ่อยากมาดามเมื่อยครับ
อืมญาติบ่เมื่อยเด้ บ่เมื่อยดอก
นี่ผมสิเหลาให้ครับ
กำลังใจดีอยู่
ผมสิเหลาให้คักๆครับมาดาม
อืมเราให้
ให้มันน้อยๆลงกว่าเก่า
อือหือ
มันน้อยๆลงกว่าเก่าครับ เห็นบ่มันเริ่มมันเริ่มอยู่
เนาะ อืมได้แล้วนะคะ
มันน้อยๆครับ
อืมลำบักใหญ่หนึ่ง แบกเบิ่งว่าซั่นปันบักสามกิโลปะโถ
โอ้ตอนรุ่นมาดามก็ได้กล้ามมาแล้วครับ <laughs> กล้ามขึ้นทันทีว่าทุกคน
<laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยเป็นห่วงหนูแน่เห็นว่าก็ได้คือภาษาแบกจกกะ
ครับ
พอแห้งแล้ว
กล้ามขึ้นทันทีเลยครับมาดาม
เออแม่นอยู่ค่ะอ้าย โอเคเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจไอ้ศักดิ์คนดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเป็นผมนี่ผมมักดำแบบนี้
ทุกคนแม่แหละ
มัน เวลาเวลาขุดนี่มันหนักเนี่ยเวลามันขุดดินมันจะมันจะเข่ามันจะเข่าลึกครับ
เบอร์เอาน้ำหนักหนูเด้บัดนี้เด้
ครับ แต่ว่าเป็นผู้มาดามนี่ต้องให้มันหน่อยกว่านี้ครับ
คำนึงถึงน้ำหนักหนู อือหือ